อะไรเนี่ย โทรศัพท์อะไรเหรอเนี่ย
นี่พยาบาลของเราจริงๆนะครับ ไม่ใช่ว่าไปจ้างนักศึกษามา บางคนอาจจะมองเอ๊ะหน้าตายังละอ่อนอยู่เลยนี่ไม่ใช่นะครับ อันนี้ของ
โครงการนี้ไหมครับ เชิญครับ
ท่านพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านครับ ก็รู้สึกยินดีนะครับที่มีบรรยากาศ
ของ 8 จังหวัดภาคเหนือตอนบน ซึ่งมี จังหวัดลำปางของเรา เชียงใหม่ แม่ฮ่องสอน เชียงราย พะเยา แพร่ และน่านนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยต้องขอขอบคุณท่านผู้แทนสื่อมวลชน
สามัคคีรวมกันเป็นหนึ่งระหว่างหน่วยปฏิบัติการในเครือข่ายบริการสุขภาพเขตที่ 1 เครือข่ายบริการสุขภาพเขตให้ผู้บริหารได้ให้ความสำคัญกับทีมปฏิบัติการนะครับ ซึ่งในการจัดงานครั้งนี้นั้นเราได้รับงบประมาณจากสำนักงาน สถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ สพฉ ในการจัดกิจกรรมนี้นั้น ความการที่จะสามารถดำเนินการให้ได้สะดวกราบรื่นประการใดนั้น ก็ขึ้นอยู่กับทีมขึ้นกับผู้สนับสนุนที่ดีหรือ FR นะครับ 3 คน มีชุดปฏิบัติการฉุกเฉินเบื้องต้นนี้ FR นั้นจะประกอบด้วยผู้ปฏิบัติการฉุกเฉินเบื้องต้นจำนวน 4 คน ก็มีผู้ติดตามผู้สังเกตการณ์ทีมละ 2 คน ซึ่งผู้สังเกตการณ์จากหน่วยปฏิบัติการในเขตบริการที่ ได้รู้จักสถานที่แล้วก็เป็นการเปิดตัวมหาวิทยาลัยเนชั่นไปด้วยในตัวทางด้านการสาธารณสุขที่เกี่ยวกับโรงพยาบาลเช่นเดียวกันนะครับ ก็ต้องขอขอบโดยผู้เข้าแข่งขันแต่ละทีมนั้นจะประกอบด้วยชุดปฏิบัติการฉุกเฉินระดับสูง หรือที่เราเรียกว่า ALS จำนวน 6 คน ซึ่งใน
ผู้ปฏิบัติการฉุกเฉิน EMS RALLY ของจังหวัดลำปางในครั้งนี้เท่านี้นะครับ ขอกราบขอบพระคุณครับ
ครับ ขอบพระคุณท่านผู้แถลงข่าวนะครับทุกท่านท่านรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดท่านรองผู้